สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะท่านใดที่เคยติดตามช่อง KaowKra นะคะ ข้าวกล้านี้แต่ก่อนนะคะครั้งแรกที่แม่เก๋ได้ตั้งแล้วก็ ทำช่องนี้ขึ้นมาก็เพื่ออยากจะ จัดเก็บวิดีโอของลูกๆนะคะไว้เป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็น memory นะคะในการทำกิจกรรมต่างๆของลูกตั้งแต่วัยเด็กนะคะทีนี้แม่เก๋ก็เปิดช่อง YouTube เนี่ยมานานมากแล้วก็ มีเกณฑ์ใหม่เนาะเกณฑ์ของการจัดทำวิดีโอเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ของการให้เด็กเด็กที่เราใช้ถ่ายทำในวิดีโอเนี่ยคือไม่อยากให้เด็กเข้าในวิดีโอมากเนาะทีนี้แม่เก๋ก็เลย เปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะคะเปลี่ยนช่อง KaowKra Channel แต่ก่อนเป็น KaowKra Channel ก็เลยเปลี่ยนเป็นช่องใหม่เป็น KaowKra TV นะคะซึ่งไม่ได้หมายถึงเฉพาะเจาะจงถึงลูกของเราที่ชื่อต้นข้าวต้นกล้า นะคะก็อาจจะรวมถึงกิจกรรมหรือว่าการ ออกไปเที่ยวหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆของแม่เก๋ด้วยนะคะซึ่งตอนแรกที่แม่เก๋ทำช่องนี้ก็เราก็ยังอยู่ที่บ้านเนาะที่ขอนแก่น ทีนี้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องสายงานของแม่เก๋แม่เก๋ก็จะมาก็ย้ายที่ทำงานด้วยแล้วก็ย้ายที่พักด้วยมาอยู่ที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิก็เลยเปลี่ยนแนวนะคะเปลี่ยนแนวการทำวิดีโอใหม่อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนบ้างหรืออาจจะเป็นกิจกรรมต่างๆที่แม่เก๋เคยออกไปพบเจออะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะบันทึกเป็นวิดีโอแล้วก็ลงนะคะในช่อง KaowKra TV นะคะก็เลยอยากจะเหมือนแบบอยากจะมาไลฟ์สดหรือว่าอยากจะทำวิดีโอให้คนที่ติดตามนะคะที่เคยดูวิดีโอต่างๆของแม่เก๋ไว้เนาะเราอาจจะมีวิดีโอที่หลากหลายนะคะเดี๋ยวแม่เก๋ก็จะพยายามนะคะเขียนชื่อแล้วก็กำกับกิจกรรมต่างๆของเราด้วยว่าวิดีโอนี้นะคะเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะหรือบางครั้งอาจจะมีวิดีโอเกี่ยวกับเด็กๆนะคะซึ่งจะรวมถึงต้นข้าวและต้นกล้านะคะอาจจะมีแซมๆบ้างหรืออาจจะมีแบบรับเชิญบ้างในวิดีโอของแม่เก๋นะคะยังไงก็ฝากผลงานบ้างนะคะฝากผลงานสำหรับ ท่านใดนะคะที่เข้ามาชมนะคะในวิดีโอของแม่เก๋นะคะไม่ว่าจะเป็นวิดีโอการประดิษฐ์ ดอกไม้จาก หลอดพลาสติกหรือว่าจะเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวต่างๆนะคะก็อยากจะฝากไว้นะคะโอเค ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ